ครับ สวัสดีครับ นักเรียนโรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์นะครับ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ครูจะมาอธิบายนะครับ วิธีการใช้งานอินเทอร์เน็ตของทางโรงเรียนนะครับ ที่เป็นชนิด wifi นะครับ แล้วก็มาชี้แจงเงื่อนไขการใช้งานอินเทอร์เน็ตของทางโรงเรียนด้วยว่ามีมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ครูจะมาบอกว่านะครับ ในหนึ่งรหัสนะครับ นักเรียนสามารถเข้าได้ทั้งหมด สอง อุปกรณ์นะครับ สอง อุปกรณ์ในที่นี้ยกตัวอย่างเช่นนะครับ นักเรียน หนึ่ง คนมีอุปกรณ์ สาม อุปกรณ์อย่างเช่น มีโทรศัพท์มือถือ หนึ่ง เครื่อง มีแท็บเล็ต หนึ่ง เครื่อง แล้วก็มีโน้ตบุ๊กอยู่ หนึ่ง เครื่องนะครับ เป็น สาม อุปกรณ์ใช่ไหมครับ นักเรียนก็จะสามารถเลือกใช้งานได้ทั้งหมดแค่ สอง อุปกรณ์เท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่านักเรียนโรงเรียนเราเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สามพัน คนนะครับ ถ้าหากว่าครูไม่ล็อกว่า หนึ่ง คนได้ สอง อุปกรณ์เนี่ยครับ ระบบอินเทอร์เน็ตของทางโรงเรียนเนี่ยก็จะช้ามากเลยนะครับ เพราะว่าทุกคนต่างเข้ากันใช้งานนะครับ ทีนี้เงื่อนไขที่สองนะครับ หากนักเรียนเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ อย่างเช่น นักเรียนใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เข้าใช้ใช้งานอินเทอร์เน็ตอยู่ และอยู่มาวันหนึ่งนักเรียนเปลี่ยนโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์เครื่องใหม่เนี่ยอาจจะยังใช้งานไม่ได้นะครับ นักเรียนก็มาติดต่อครูที่หมวดคอมพิวเตอร์นะครับ ครูก็จะรีเซ็ตรหัสเครื่องเก่า เพื่อให้เอารหัสนั้นนะมาใช้กับโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ของทางนักเรียนได้นะครับอ่ะมาฟังเงื่อนไขกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูว่าวิธีการใช้งานก่อนว่าเราจะใช้งานกันอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้นักเรียนนะครับ เปิด wifi ของอุปกรณ์ของนักเรียนขึ้นมานะครับ ทีนี้ wifi ของทางโรงเรียนเนี่ยมีอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ให้นักเรียนสังเกตตรงนี้นะครับ จะมี at จอมสุราง wifi มี at teacher wifi มี at true มี at อื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ถ้าเกิดว่านะครับจะใช้งานของทางโรงเรียนนะครับ ให้สังเกต at จอมสุราง wifi นะครับ ทีนี้ at จอมสุราง wifi เนี่ยตอนนี้มีอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ at จอมสุราง wifi มีอยู่ในห้องเรียนทุกๆห้องเรียนนะครับ มีอยู่ในห้องเรียนทุกๆห้องเรียนแล้วนะครับในบริเวณลานกว้างหรือว่าลานโล่งนะครับ ในปีการศึกษานี้นะครับจะขยายเอาไว้ตรงโต๊ะไม้หินอะไรให้มันครบเรียบร้อยนะครับ แต่ตอนนี้ทุกห้องเรียนนะครับมี wifi ใช้งานเรียบร้อยแล้ว จะเป็น แอท จอมสุราง wifi นะครับ ใน หนึ่ง วันนักเรียนล็อกอินแค่ หนึ่ง ครั้งนะครับ ใน หนึ่ง วันนักเรียนใส่รหัสแค่ หนึ่ง ครั้งนะครับ ถ้านักเรียนไม่ปิด wifi นะครับ มันก็จะเกาะไปตลอดเลย ถ้ามี แอท จอมสุราง wifi อยู่นะครับ โอเค ทีนี้พอเห็น แอท จอมสุราง wifi เรียบร้อยแล้ว กดเข้าไปใช่ไหมครับ มันก็จะเด้งเข้ามาสู่หน้าจอล็อกอินลักษณะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะมาดูเงื่อนไขก่อน มีเงื่อนไขช่วงต้นอยู่นิดนึงนะครับสำหรับม สอง มสาม มห้า และมหก นะครับ มสอง มสาม มห้า และก็มหก นะครับ username นะครับ ก็จะใส่รหัสนักเรียน นะครับ password ก็ใช้เลขบัตรประชาชนนักเรียนนะครับ ก็ตามตามตามหัวข้อเลยครับ username ก็คือรหัสนักเรียน password ก็เลขเป็นเลขบัตรประชาชนของทางนักเรียนได้เลยนะครับ หากใครใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้ ใคร ใส่ username กับ password แล้วนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้ ครูอาจจะเอาเลขบัตรประชาชนผิด หรือว่าตกเลขอะไรก็แล้วแต่นะครับ ติดต่อครูที่หมวดคอมพิวเตอร์เลยนะครับนี่อันนี้คือสำหรับมสอง มสาม มห้า แล้วก็มหก นะครับ อ่ะสังเกตว่าทำไมได้แค่มสอง สาม ห้า หก มหนึ่ง และมสี่ นะครับ ยังครูตัวครูเองเนี่ยยังไม่มีเลขบัตรประชาชนนะครับ ดังนั้นเฉพาะมหนึ่งและมสี่ นะครับ ให้ใช้ username และก็ password นะครับ เป็นตัวเดียวกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้านักเรียนรหัส สาม สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ใช่ไหมครับ เลขบัตรประชาชนของนักเรียนมหนึ่งและมสี่ ครูยังไม่มีนะใช่ไหมครับ เพราะว่าทางสปทเนี่ยจะยืนยันเลขบัตรประชาชนได้หลังวันที่ สิบ มิถุนา ดังนั้นครูก็ให้ใช้ ใช้รหัส ตัวเดียวกันเลยก็ สาม สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง อันนี้คือเลขสมมุตินะครับ เลขสมมติก็คือมหนึ่งและก็มสี่ ใช้ username กับ password เป็นตัวเดียวกันนะครับ แล้วหลังวันที่ สิบ มิถุนาครูก็จะเปลี่ยนเป็น username เป็นรหัสนักเรียน password ก็จะเป็นเลขบัตรประชาชนเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ อ่ะทีนี้ถามว่าทำไมเราต้องใช้เลขบัตรประชาชนทำไมมันจะต้องใช้ยาวขนาดนั้น เพราะว่าเงื่อนไขครับหนึ่งคนต่อ สอง อุปกรณ์นะครับ ถ้าหากว่า username กับ password เนี่ยมันจำง่ายใช่ไหมครับ คนอื่นก็เอาของเราไปใช้นะครับ เราก็จะเสียสิทธิ์ตรงนั้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเลขบัตรประชาชนก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทุกคนเองต้องรู้แล้วคนอื่นอาจจะไม่ทราบนะครับ ก็เลยต้องใช้เป็น เลขบัตรประชาชนลักษณะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้เรามา ตรงนี้กันก่อน ครูก็ได้สร้างรหัสสมมุติขึ้นมา สมมุตินะครับ ก็คือ username เป็นประมาณนี้ password ก็จะเป็นเลขบัตรประชาชนนักเรียน เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็กดปุ่มตกลง นะครับ พอใส่ username ปุ๊บ password เรียบร้อยปุ๊บใช่ไหมครับ อ่ะ มันก็จะ connect ขึ้นมา พอ connect ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตของทางโรงเรียนได้เลย นะครับ มันก็จะเด้งเข้าที่หน้า google ดอท คอม ให้เราได้เองเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนก็ใช้งาน อินเทอร์เน็ตของทางโรงเรียนได้เลยนะครับ ทีนี้ speed ก็คือความเร็วนะครับ นักเรียนของนักเรียนจะได้เท่าไหร่นะครับ speed อ่ะให้ครูเช็คให้ดูนะครับ ของนักเรียนทุกคนนะครับ ได้ ดาวน์โหลดนะครับ ไม่เกิน สิบ เมกะไบต์นะครับ สิบ เมกอ่ะไม่เกินนี้นะครับ ดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงเวียงเวียงก็แล้วแต่จุดบริการแต่ไม่ต่ำกว่า ห้า เมกะไบต์แน่นอนนะครับอ่ะไม่ต่ำกว่า ห้า เมกะไบต์แน่นอน อัปโหลดก็จะได้ประมาณ ห้า นะครับ เอาไว้สำหรับเรียนออนไลน์ได้อย่างสบายๆ ดู YouTube ได้ไม่สะดุดนะครับ เป็นแบบอ่าเป็นแบบเป็นแบบนี้นะครับโอเคครับ หากมีข้อผิดพลาดหรือว่าล็อกอินไม่ได้อะไรยังไงไม่ได้นะครับ ก็ติดต่อคุณครูที่หมวดคอมพิวเตอร์ได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ